รี เรียกว่าพรบคู่ชีวิตนะฮะ แล้วก็มีจากพรรคประชาธิปัตย์ของครม.ก็มีกฎหมายประมวลแพ่งที่แก้ไขด้วยนะฮะ ก็รวมแล้วก็จะมีการพิจารณาในวันพุธนี้เป็น4ฉบับ ซึ่งทั้ง4ฉบับก็ มีวัตถุประสงค์ตรงกันนะฮะ ก็คือต้องการที่จะเปิด กว้างให้กับ เขาเรียกว่า มีคู่ชีวิตที่ไม่ใช่เฉพาะชายหญิงนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้พิจารณากันในที่ประชุมนะฮะซึ่ง การที่จะ พิจารณากฎหมายในลักษณะนี้ ก็ต้อง ใช้ความเขาเรียกว่าระมัดระวังหน่อย ก็คือหลายอย่างก็นี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะ เนื่องจากรัฐธรรมนูญ ได้บัญญัติไว้ เกี่ยวกับ คำว่าชายหญิงนะฮะเกี่ยวกับสิทธิ ของชายหญิงไว้ ดังนั้น